ปิดไมค์หน่อยลูกตรงนี้ เออ บักหลามานอนเล่นอยู่พี้ลูก มานอนเล่นนี่ มาถึงแล้วนะคะ มากับน้องไตเติ้ลนะ นอนเล่นอยู่นี่แหละลูกนะ จะล้างมือบ่ ดูปลา มาถึงร้านแล้ว โอ้ ร้านโหราน ก็จะมาดูเนาะ ของฝากคนสูงอายุ ผ้าห่ม ผ้าห่มที่ใช้ได้ ผืนละเท่าไหร่กันเนาะ โอ้ เยอะแยะมากมาย วันนี้จะเอากลับบ้านหมด เต็มรถไหม รถจะพอใส่ไหม ขอต้องพอแหละเนาะ ต้องยัดต้องดัน ทั้งเบาะหลังทั้งกระโปรงหลังเนาะ โอ้ เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวเราจะดูราคานะคะ มาถึงแล้วนี่ พี่น้องชาวคำตากล้านะ เขาเป็นโรงงานผลิตเองนะ ผ้าห่ม โอ้ อันนี้อย่างงามเลย อย่างดีเลย ห้ามแกะสินค้าผ้าปูเนาะ <laughs> ห้ามแกะสินค้าผ้าปู โอ้ อันนี้ก็น่าห่ม อันนี้น่าจะเป็นตัวแสดง ตัวโชว์ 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 มาหน่อยสักหนึ่งคลิปมาหน่อยนะ น้องไตเติ้ลเฝ้ากระเป๋าอยู่แคร่หน้าบ้าน
เปิดแล้วบ่เนี่ย
เปิดแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หวานใจพงกะวงค่ะ
ค่ะ
น้องสาว
ค่ะ น้องสาวของแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมาเป็นสะพานบุญกันเนาะ มี FC พี่แหม่มสุธิดา from เยอรมนีนะคะ มีจิตมุ่งมั่นที่จะทำบุญกับผู้สูงอายุแม่ชีและก็พระนะคะ ในปีนี้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ มีให้แม่เพียรกับหลานด้วยสามผืนนะในนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาไป 17 ผืนนะคะ เอาไป
มาเบิ่งสินค้า
มาโฆษณาขายหน่อย อะไรราคาเท่าไหร่อย่างไร วันนี้จะรับ 17 ผืน รับไป
อยากได้ผืนอัน ถ้าได้ 150 ได้
เออ
อยากได้ผืนประมาณ 150
นี่ค่ะ
ผืน 150
อันนี้ผืนเท่าไหร่คะ อันใหญ่นี่
ตัวนั้น 350 ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ดอง 180 มาเนี่ย 180 ตัวนี้
ลุดบ่ได้บ่คะ อันนี้ลุด 150 บ่ได้ เอา 17 ผืน
เอา 17 ผืน
เออ น่าเอาไปฝากผู้สูงอายุ
อ๋อ ได้
นี่ออกคลิปพร้อมเด้อ เจ้าของเงินเพิ่นเบิ่งอยู่
ได้แล้วค่ะ
เอา17ผืน
อันนี้เอา 17ผืน
เออ
เลือกเอาพื้นงามๆบ่
เลือกให้แน่เอาไปทำบุญได้ให้ได้บุญเกิดชาติหน้าสิได้เป็นคนหูผู้ดี
โอเค
เอาไปให้พระสองผืนให้แม่ชีสอง
พระเพิ่น
พระกับแม่ชีต้องมีสีเหลืองบ่หรือสีขาว หาสีขาวให้แน่
อืม
พูดอะ <laughs> สีม่วงหลานสีใส่สีม่วง หาที่เป็นสีขาวกับสีเหลืองอย่างละสอง นอกนั้นเอาคละสี
นี่ไงสีอย่างนี้ได้ไหม
เออได้ก็น่าจะได้เนาะออกเหลืองได้อยู่
อืมได้ได้ได้
นอกนั้นคะไปเลยใช่ไหม
เอาสีออกขาวๆสอง ขาวมันอีกราคาหนึ่งมั้งลูกอันนั้นเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งให้แม่นบ่อันนั้นได้อยู่บ่
อันนั้น400จ้ะ
โอ้ อันนั้นยังเอื้อมบ่ถึง
อีกราคาหนึ่ง
เอาเลือกให้เลยเนาะให้เพิ่นเลือก
เลือกให้เลย ให้เพิ่นเลือกให้เลย
ผู้เฒ่ากับเสีย
ซุ่ม250ตัวใดตัวนี้บ่
อัน250มันเป็นส้มผลค่ะไล่ลิขสิทธิ์ค่ะ
ใส่ อ๋อใส่
นี่ค่ะ
สี่เบิ่งดู
นี่จ้ะ
โอ้เข้าใจแล้วอ๋อ
ลิขสิทธิ์มาดูเลยค่ะ
ก็สวยสวยเอาแต่เงินเราไม่ถึงหรอก อยากดูราคามันเฉยๆ
จ้า
อันนี้ผืนเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้350ไป300ได้อยู่ค่ะ
ช่องห้าเอานี่แหละเอาที่เพิ่นอันลดให้นี่แหละ เพิ่นนะน้องเติ้ลไปหอบอะไรมาเพิ่นนะยายเขาจะลดให้ไหมอยู่ในนี่ของเพิ่นมีผืนหนึ่งได้หวานเด้อเพิ่นสิเลือกเอา
นี่บอก
เติ้ลวะ ถามดูผืนเท่าใดอันนั้น
ตัวไหนคะ
นี่เพิ่นมักตัวนั้น
250ก็ลดให้1 2 3
อ้าว นี่เด้ลูกมาเลือกเอาผืนนี้ก็ได้นี่ไงสีนี่นี่สีนี่นี่เอาให้เพิ่นในสีนี่นี่แมวแมวนี่แทนเอาตัวนี้ลูกนี่นี่
เอาไหม ไม่อันนี้คือลาบูบู <laughs> ลายลาบูบู
โอ้สัมพ่อเพิ่นมัก อ้าวเดี๋ยวยาจังสิแถมให้เอา16ผืนละผืนนี่จังเพิ่มเงินเอาเพราะว่าร้านมันอยากได้เด้เห็นอะไรมันมานำ
จ้า ลายลาบูบูเนี่ย
เออ เออจังลดพิเศษให้ ห้ามก็บ่ได้แล้วมันอุตส่าห์มาเป็นหมู่เนาะมันปิดโรงเรียนเด้ พูนพี่แหม่มจากเยอรมันเพิ่นว่าเอาลูกเอาหลานไปเป็นหมู่น้ำแน่ นี่ได้สีม่วงก็ได้ไปให้แม่ซี สีม่วงสอง คารวะน้ำก็ได้นะมั้งสีม่วง
มาให้หนูถือกล้องให้ อาจูจะได้เข้ากล้อง
นะ มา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 
เอา
ได้เข้ากล้อง
ได้เท่าไหร่แล้ว
ได้
สีม่วงเอาสักสอง
สีม่วงเอาสองอ่ะ
นี่นี่ นี่นี่อันหนึ่งนี่ค่ะ
นั่นเลือกเลย
อันของพระนี่มันบ่มีอีกเนาะสีออกเหลืองๆเนาะ
จะได้ผืนหนึ่งล่ะ
นะเด็กคืนหนึ่ง
สีค่ะ
สีพระ
<laughs> บรรยาก
บ่ได้ก็เอาสีเขียวสีฟ้าก็ได้อยู่นะมั้ง
แม่นเนาะ
พระนี่เด้พวกสีเขียวสีฟ้านี่เอาหลายๆ เอาลูกเอาไป ร่วมมันซอยย่ายเพิ่น ป.3แล้วช่วยได้นะทำตัวเป็นประโยชน์น้องเติ้ลนี่เป็นจิตอาสานะ นี่ลูกเอาไป เอาสีเข้มๆนี่ลูกข้างใต้นะลูกนี่น้ำมันนี่ก็แม่นนะ สีเข้มๆมันจังบ่เปื้อนง่าย สีขาวๆสีม่วงๆมันสีเปื้อน <laughs> ยามใส่
แม่นอยู่นะ
15พื้นแล้วค่ะ
15บ่ค่ะ
15เหลืออีกหนึ่งผืนให้ตัดสินใจ
16เอาอีกพื้นนึงนี่ได้สีน้ำเงิน หรือสีเอาสีเขียวเอาสีเขียวน้ำบักหลากก็ได้
16
โอ้
น้อง
แล้ว
เอาครบ
เติ้ลชอบ
17กับของบังลาได้ใช่
ครบแล้วลูก
ครบแล้วลูกครบแล้ว
เอานี่ ของบังลาได้ใช่โอ้คนมา
ฮะ เออเอาเปลี่ยนแล้วเพิ่นย่านยาได้เสียเงินตืบโอ้คือน่ารักแท้หลานนี่โอ้แบบนี้ต้องเลี้ยงไอศกรีมเนาะ
โอเค
ร้านนี้น่ารัก
จ้า
หลานย่านยาได้เสียเงินตืบเอาไปลูกเอาไปหันนี้เอาพื้น เออบักหลาเอาพื้นนี่เอาโอเค
เออก็น่ารัก
ป้าแหม่มเพิ่นว่าให้หลานนำพื้นหนึ่งเพิ่นก็เลยมาเลือกเอาเป็น 17เนาะ
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
เอาวางไว้นั่นเลยลูก
เอาวางไว้ค่ะ
เอาไปขึ้นรถก็ได้
เดี๋ยว ไปไป
เดี๋ยวเอามาโชว์ป้าแหม่มดูชู2 นิ้วเลยขอบคุณป้าแหม่มด้วยจากเยอรมันเร็วๆขอบคุณ
อ่ะเร็วๆมาขอบคุณแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยกมือขอบคุณด้วยลูก
นบดูลูกไหวดูไหวดู
สวัสดีครับหน่อย
มาย่าถือให้คุณนะ
ขอบคุณ
เขินเขิน
โอเค
มีเขินมีเขิน โอเคได้เกือบจะ7 นาทีแล้วเปิดเพื่อเบิ่งดูลูกเพื่อเบิ่งดูแล้วไล่แนวใดเปิดเบิ่งก็ได้เด้
คือบางไล่ดู
คือแปลว่าใคร
เพื่อแปลว่าขยายออกลูก บอยันมันบอคือเก่า
วันนี้ขอเสนอคำว่าพือ
1 2 3 4 5 5 5 35 16 17กับมือเพิ่นครบ
ครบ
ถอยรถโอ้ย
พอแล้วเหรอคะ
พอแล้ว17ผืน
ถือไปที่รถแล้วเนาะบ่ต้องถอยรถมาดอกมันยาก
เออถือไปขึ้นรถเลยให้เพิ่นขนไปขึ้นให้ น้องเติ้ลไปเปิดท้ายรถลูกเอาขึ้นท้ายแล้วก็เอาตรง เบาะนั่งหลังคนขับ
คือซอยกันนี่แหละมันแล้วเร็ว
ถือซอยกัน
ว่าใส่ถุงมาจ้ะ
โอ้
เออบอกเพิ่นมีถุงให้อีกต่างหากก็คือดีแท้
ไม่ถุงให้ไม่ถุงให้
ใส่ถุงลายๆต้องคิดเจ้าแล้วยกสัน
จ้ะ
มันหลายอันมันจะได้
บัดนี้เราจะ refer ไปสว่างยังไงแคท
รีเฟอร์ไปสว่าง
ให้พี่นงนาถมาเอาบ่หรือว่าอันหวานสิไปประชุมอยู่สว่างบ่
บ่ท่านมีโครงการ แล้วผู้ใดอัน ใช่ อันอำเภอ
สสอสว่างมาเอาบ่หรือให้ อะไรนะ คำสะอาด <laughs> ใครรับผิดชอบบ้านน้องหมักแซวมาเอาติ หรือเราต้องเอาไปส่งบ่
เขาส่งเขาสิประสานไผล่ะบัดนี้
คุณอันนี้สสอสว่างหันนี้
คุณเงิน
ให้เพื่อนประสานให้
จำวิธีบ่
ฮะเอาคุณอันนั้นเดคุณสุรพลไง โอเค นะคะ ได้แล้วได้แล้วโอ้กองพเนินเทินทึกเนาะ เราซื้อเยอะก็มีส่วนลดนะมีส่วนลดให้ ขอบคุณทางร้านในเครือ หมอหวานใจ <laughs> ร้านในเครือหมอหวานใจนะคะมีส่วนลดให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะ ก็ได้จำนวนเยอะเนาะไปให้ ผู้ยากไร้เนาะคนเฒ่าคนแก่ได้บุญนำกันเด้อ ทางร้านทางคำตะกร้าก็ให้ได้บุญสุนทานในปีใหม่
อันนี้เอี้ยมบ่เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม โอเค เพชรนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยลิปสติกเปื้อน <laughs> บ๊ายบ ย ดีค่ะ คุณหมอหวานใจวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาอุดหนุนผ้าห่มนะคะ 17 ผืน จากพี่แหม่มสุทธิดาไหนดูซิ โอเค จำนวนครบนะคะ เพื่อนทางร้านลดให้เป็นพิเศษนะคะ ปกติผืนหนึ่งเกือบ200 บาทเพื่อนลดให้นะคะ ก็ขอบคุณนะ ในการทำบุญครั้งนี้นะ 17 ผืน ครบตามจำนวน เอาขันว่าผัดไอลืบอยู่พร้อม เอา ไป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 ตายแพ้อีหลีตัวนี้ ไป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 นี่ไงนี่ไง รุ่นนี้นะของเรา นะคะ พี่แหม่มของเรารุ่นนี้นะ หมอหวานเพิ่นไอเนาะ ทั้งไอและจามของเราเป็นรุ่นนี้นะ โอเคค่ะ นะ รุ่นนี้นะของเรานี่ ก็ ราคา และก็ใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จำนวนเยอะนะเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก ไปเส้นมันผู้ส่งของใบเสร็จให้ในเด้อจ้าจ้า
ใบเสร็จบ่ค่ะ
โอเค